YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง JetoZA ด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ สรุปสารผู้พัฒนานะครับของเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับบอกได้เลยว่าอัปเดตนี้หรือว่าอัปเดตในอนาคตได้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันเลยเนาะก็แน่นอนครับก่อนอื่นเนี่ยตัวเกมก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ ซึ่งเป็นข่าวของการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับก็แสดงความเสียใจทุกคนด้วยนะครับและแน่นอนครับในการอัปเดตในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เนี่ยจะมีตัวละครตัวใหม่เข้ามานั่นเองครับก็จะเป็นตัวคิริเอลแห่งคณะปฏิวัติลูมินัสนั่นเองครับตัวนี้เนาะแล้วก็ พูดง่ายๆเลยนะครับความสามารถของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาได้พูดไกลๆไว้แล้วครับก็คือมันเป็นตัวละครสายเวทนั่นเองครับแล้วก็ตัวน้องเนี่ยจะขจัด debuff ทั้งหมดนะครับที่อยู่บนตัวเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็น damage นะครับโอเคเนาะแล้วก็ตัวน้องเนี่ยจะเป็นแบบเป็น damage ได้นะครับแล้วก็มีความสามารถในการยืนในทีม แล้วก็ให้ buff อะไรบางอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ที่เป็นทีมเวทเนาะแน่นอนครับสามารถพลิกสถานการณ์ได้ดีด้วย อันนี้ก็คือที่เขาบอกประมาณหนึ่งครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับนะครับ balance นะครับอัศวินในอนาคตนะครับก็คือคริสเอสสไปออลลี่และก็พยักเมคาครับเรียกตามตรงเลยว่าณตัวละครตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้โหโคตรอร่อยเลยถูกป่ะแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแต่ว่าคริสเนี่ยถือเป็นตัวแรกที่เขาจะปรับ balance ในวันที่ สามสิบ นี้หรือเปล่าไม่รู้นะเออนะครับแต่ที่แน่ๆคือ สามสิบเนี่ยมันเป็นตัวละครตัวนี้เข้ามานั่นเองครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูประกาศ patch พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับโอเคไหมเท่ากับว่าตัวละครที่เราเคยอร่อยนะตอนนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนนะอย่าไปต้องรีบอร่อยนั่นเองนะครับจะได้รู้ครับว่ามันจะได้เก่งแล้วก็มีความอะไรยังไงก็ตามเนาะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเกมเขาพยายามจะปรับตัวละครที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยนำมาใช้งานให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับซึ่งคริสจะเป็นตัวแรกที่นำมาปรับ balance และรวมถึงคริสเนี่ยจะมีนะครับเป็นตู้ pick up เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะให้คริสเนี่ยนะครับเก่งมากยิ่งขึ้นหรือว่ามองว่าทีมเดทน่าจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับหลักๆก็คือที่เขามองว่าคริสมันไม่ค่อยได้ใช้หรือเป็นการปรับ balance เนี่ยเขาบอกว่าคริสเนี่ยมันบางเกินไปนะครับเขาก็เลยจะทำให้มันเนี่ยมีประสิทธิภาพในการแปะเดทหรือว่ามีประสิทธิภาพในทีมเดทมากยิ่งขึ้นละกันนะแล้วก็มีความถึกมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองครับก็ต้องรอดูว่าทีมเดทเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนั่นเองนะอันนี้ต้องรอดูนะครับและรวมถึงนะครับการเพิ่ม costume ใหม่เข้ามาทั้งหมดแปดชุดนั่นเองครับตามนั้นเนาะก็จะเป็น costume ของตัว ฮาโลวีนนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น costume ฮาโลวีนยอดฮิตอะครับตั้งแต่ภาคต้นฉบับแล้วก็จะกลับมาให้เราได้หาด้วยเช่นกัน แล้วก็จะเป็นตัวนะครับอดีต Seven Knights หนึ่งตัวร้อยเป็นไข่นั่นเองนะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดแปดชุดนั่นเองครับเรามาดูกันครับนี่คือตัวรอตัวแรกนะครับก็จะเป็นรูรินะครับตัวปืนที่เราเอาไว้ลงกิวกันนั่นเองเนาะก็น่ารักสดใสหรือเปล่าเออ ธีมวาเลนไทน์นะครับต่อมานะฮะเอ้ยไม่ใช่วาเลนไทน์ธีมฮาโลวีนนะฮะต่อมาก็จะเป็นแม่มดโคลอีนั่นเองแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นโรซี่นะฮะโอ Seven Knights นะครับแล้วก็จะเป็นจูรินะครับแล้วก็จะเป็นไพรแล้วก็จะเป็นพี่ไข่อย่างนี้นั่นเองเนาะตามลำดับเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับระดับสูงก็จะเป็นตัวของพีดัมนั่นเองนะครับที่เข้ามาแล้วก็จะเป็นลุ่มหลงเดซี่แต่ว่าอันนี้จะมาในประมาณหกพฤศจิกายนนั่นเองนะสำหรับสองตัวนี้อ่ะเรามาดูกันคร่าวๆครับสำหรับตัว costume นั่นเองครับ ผมไม่เปิดจอใหญ่ให้ดูนะเอาแค่นี้ละกันนะฮะนี่คือตัวละครเนาะ โอเคไหม แต่ผมเนี่ยน่าจะจัดไพรแน่นอนนะครับกับตัวละครที่เป็นน้องแมวอะไรเงี้ยนะจัดแน่นอนอยู่แล้ว คือมันเป็นมันเป็น costume event อะอืมนะ พอเป็นอีเวนต์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่วนกลับมาไม่สิมันวนๆแต่ว่าอาจจะปีหนึ่ง ก็เป็นได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะซื้อได้เรื่อยๆเนาะแต่ก็เพชรอาจจะไม่ได้ลดราคาอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะหมดยัง เลยนี่จะเป็นพี่ไข่ครับเหมือนแบบย้อมแมวอ่ะ อืมแค่นี้จบแล้วนะครับต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มนะครับหินขัดเงาเข้ามาก็ง่ายๆครับมันเอาไว้ช่วยในการเพิ่มออฟรองของเรานั่นเองซึ่งหินขัดเงาเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ประเภทครับก็คือทั่วไประดับสูงและก็ระดับหายากและก็ระดับตำนานนั่นเองครับซึ่ง option หรือว่า stat ของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถ pause แล้วก็หยุดดูได้เช่นกันเนาะทั่วไปอยู่ช่องนี้ระดับสูงอยู่ช่องนี้หายากแล้วก็ระดับตำนานครับซึ่งคลิปที่เขาทำให้ดูในการบวกเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ โอเคไหมเลือกได้เลยครับจะเอา option อะไรนะครับจะเป็น Defense เป็น Attack or เป็น Crit Rate เท่ากับว่าหินแต่ละอันเนี่ยพูดตามตรงว่าหาค่อนข้างยากนะครับแต่คุณจะได้รับจากการตีพวกบอส raid ต่างๆนานานั่นเองครับพวกบอสวัวบอสมังกรบอสอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คอนเทนต์ในอนาคตด้วยเช่นกันนะโอเคไหมประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหินที่เป็น option ที่ต้องตรงอีกเนี่ยจะเป็นหินที่เอ่อออก option นั้นอีกโอ้โหผมว่าใช้เวลานานครับในการหาเนาะเท่ากับว่าถ้าคุณได้ของดีมาแล้วเนี่ยควรจะบอกให้กับไอเทมที่ดีนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าหินพวกนี้จะได้รับตั้งแต่ชั้นที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เป็นต้นไปนะครับใครที่ยังฟาร์มมังกรสิบวัวสิบและไฮด้าสิบอยู่คุณควรขึ้น สิบเอ็ด เป็นต้นไปได้แล้วนั่นเองแล้วกันนะครับแล้วก็ระบบการเลิกใช้งานอุปกรณ์ครับเอาง่ายๆก็คืออ่าเวลาคุณส่องไอเทมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณสามารถที่จะกดเป็นตัวแบบ delete ได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วคุณก็กดแบบเป็น sell junk อะไรเงี้ย sell all ก็ระบบนี้จะคล้ายๆ Honkai Star Rail เนาะที่แบบเวลาคุณลงดันมาแล้วคุณรู้สึกว่าไอเทมนี้ไม่ดีคุณก็ติ๊กเป็นตัวเป็นรูปเป็นรูปถังขยะไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะใครที่เล่น Honkai Star Rail น่าจะเข้าใจได้ดีนั่นเองนะครับโอเคไหมอ่ะมีคลิปให้ดูฮะ แบบนี้เราบวกหกไปปุ๊บ เพื่อที่จะเช็คออฟนะฮะ สุดท้ายแล้วเราดูเฮ้ยมันไม่มีออฟสวยว่ะเราติ๊กเลยแล้วกันโบะ เออติ๊กเอ้ยอันนี้สวยเว้ยอันนี้ไม่สวยติ๊กอันนี้ไม่สวยติ๊กอะไรประมาณนี้นั่นเองครับโอเคไหมแล้วคุณก็สามารถที่จะกดตรงนี้ครับนี่ sell all junk ได้เลยแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าง่ายขึ้นในการคัดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มฟังก์ชันการแยกส่วนเสริมเครื่องประดับเข้ามาให้ด้วยนั่นเองครับก็เอ่อเรียกว่ามันจะเป็นแบบปกติแล้วเวลาคุณเอาแหวนนึงเนี่ยนะครับไปบวกแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะแตกถูกไหมในฝั่งซ้ายเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าคุณจะต้องใช้น้ำยานะครับสกัดเสริมพลังนั่นเองครับมันจะไม่มีการล้มเหลวเนาะแต่มันจะต้องหาแหละนะ นี่ฮะเวลาคุณเอาแหวนเข้าไปเงี้ยปุ๊บตีเลย โอเค นะฮะมันจะได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้โอเคไหมแต่ว่าคุณจะเห็นว่ามันจะใช้เนี่ยคุณเห็นปะมันจะใช้แบบอะไรสักอย่างหนึ่งในเนี้ยนะครับตรงนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับต่อมาเลยฮะก็จะเป็นการเพิ่มนะครับตัวละครเข้าไปในตารางหมากรุกนั่นเองก็คือจะเพิ่มคังงูระเอมิเลียแล้วก็ไคแล้วก็อากิระเข้าไปนะครับก็จะเริ่มในวันที่หนึ่งป่ะของทุกเดือนนั่นเองใช่ป่ะโดยประมาณนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชัน ยู ไอ การจัดอุปกรณ์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราจัดอุปกรณ์ไอเทมตัวละครแล้วเนี่ยเราจะต้องจะจัดตัวนี้ปุ๊บเราต้องออกใช่ไหมเราจะย้ายตัวละครไปจัดอีกตัวนึงเราต้องออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ตลอดแต่ว่าตอนนี้เขาจะมีการนะครับตรงนี้แล้วเห็นปะก็คือกดเลือกอัศวินได้เลยครับเออจะได้ไม่ต้องเข้าเข้าออกออกนะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับถือว่าง่ายขึ้นแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Premium Pass แล้วก็ Battle Pass นะครับเอาง่ายว่าเป็น Plus Plus ละกันคือตรงนี้สามารถใช้ Ruby ซื้อได้นั่นเองครับอารมณ์ประมาณเหมือนเกม Epic Seven อีกแล้วนะครับคืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับว่าบริษัท Redbubble เนี่ยพยายามจะซื้อนะครับตัวของ Smilegate หรือว่าเกม Epic Seven เข้าไปอยู่ในเกมของค่ายเขาแต่ซื้อไม่สำเร็จนั่นเองครับโอเคไหมตามนั้นนะครับซึ่งหลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยมักจะคล้ายๆ Epic Seven เลยนะครับแต่นั่นแหละแต่เอาจริงๆก็จะเรียกว่าก๊อปกันมาหรือ inspiration ก็ได้แล้วแต่เนาะเพราะว่าเขามองว่าเห็นเป็นเกมที่ดีนะครับแล้วก็อันเนี้ยเราสามารถใช้ Ruby ซื้อได้ก็อารมณ์ประมาณ Epic Seven ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก <laughs> นะฮะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแค่ฮาโลวีนอย่างเดียวหรือเปล่านะครับส่วน Premium Pass หรือ Battle Pass อื่นเนี่ยน่าจะไม่มีนะอันนี้ไม่ชัวร์นะในอนาคตอาจจะมีแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ผมคิดว่าพี่แย้เนี่ยจะให้เหมือน Smilegate หรือค่ายที่เขารัก community ที่เยอะมากมายไกลกองนะผมว่าพี่แย้ไม่สามารถแทน community ของตัว Epic Seven ได้นะครับหรือของ Smilegate นั่นเองผมก็ยังคงมองพี่แย้ว่าเขาเป็นค่ายที่หิวตังค์อยู่ดี นะครับแต่มันไม่ผิดครับตังตังเราใช่ไหมเรายินดีที่จ่ายครับแต่ว่าถ้ามองจริงคือทุกแพ็คเขาต้องการให้เราเติมหมดเลยนะครับเพราะทุกแพ็คมันดีหมดแหละแต่ว่าหลายๆเกมเนี่ยเราก็ต้องการเป็นสายฟรีแล้วก็เติมแบบเล่นแบบสบายๆด้วยแล้วก็ commu ข้างอุ่นๆนะครับผมมองว่า Epic Seven เนี่ยมันดีกว่าของ Redbubble เยอะมากโขเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะเพราะผมเองก็เล่นทุกเกมนะครับแล้วก็เล่นมานานด้วยครับ สี่ ห้า หก ปีไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Epic Seven เนาะอ่ะไม่พูดเยอะต่อมาครับจะเป็นธีมนะครับฮาโลวีนเนาะก็จะแบบมืดๆหม่นๆหน่อยอย่างนี้นะครับในหน้าล็อบบี้ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับจบอ่ะต่อมานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมระดับสงครามชิงปราสาทนะครับก็จะเหมือนกับจะให้ ruby ให้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้ผมข้ามเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ spoil อัปเดตในอนาคตนั่นเองครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงแหละระบบสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็เป็น currency ใหม่ที่ทำให้คุณนั้นสุ่มตัวละครที่คุณเลือกได้อะไรอย่างนี้ครับอืมแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ข้ามไปก่อนละกันเนาะยังไม่ได้สำคัญอะไรมากซึ่งจริงๆสัตว์เลี้ยงสำคัญนะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้อยากจะดูโหมดนี้เท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็จะเป็นการเรื่องอขยายหรือว่าการปรับ balance ของหอคอยนั่นเองครับหอคอยเนี่ยจะเพิ่มสูงสุดถึงสามร้อยชั้นนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นรูปแบบของการที่ล็อกตัวละครและอย่างเช่นเขาบังคับให้ใช้ตัวนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นในชั้นบนๆขึ้นไปแล้วก็จะเพิ่มนะครับพวกตัวเลี้ยงนะครับตัวเลี้ยงตัวเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาแล้วก็อดีต Seven Knights โอ เจ็ด เค ในชั้นที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยเป็นต้นไปด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีการปรับ balance นะครับของชั้นเนี่ยตั้งแต่สองร้อยห้าสิบลงไปเนี่ยให้เล่นง่ายขึ้นผมไม่รู้ว่าหนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยมันเคยปรับมาแล้วไงถูกป่ะไอ้สองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยเอ็ดถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยน่าจะปรับครั้งนี้หรือไม่อาจจะปรับให้พวกนั้นมันง่ายขึ้นเยอะเลยกว่าเดิมก็ได้นะครับใครที่กำลังกำลังจะไต่หอคอยก็แนะนำว่ารออัปเดตก่อนก็ได้นะไม่ต้องรีบปั้นไม่ต้องรีบไต่เนาะแล้วก็ arena ระดับสูงแล้วก็ World Raid นะครับในเรื่องนี้เนี่ยคือ arena นะตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราไม่ได้เพชรถูกไหมครับแต่ณตอนนี้มันจะเป็น arena ที่สามารถได้รับเพชรแล้วเช่นกันนะครับโอเคไหมเอาง่ายๆเลยครับ เหมือน The Seven Deadly Sin Grand Cross นะครับ หรือว่าเกม เจ็ด บาปนั่นเองนะครับ เจ็ด บาปเนี่ยจะมี ฝั่งซ้ายที่เป็นการต่อสู้แบบทั่วไปใช่ไหม arena ทั่วไปกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งการต่อสู้ขั้นสูงอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นการแบบต่อสู้ทุกคนในระดับ global นะครับผมไม่รู้ว่ามันรวมเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่เซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างเดียวนี่ผมไม่ชัวร์นะแต่คือทุกเซิร์ฟเวอร์รวมกันหมดสามารถมาต่อสู้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น real time หรือเปล่าเพราะจากที่อ่านมาเขาไม่ได้บอกเป็น real time นะแต่ว่ามันจะเป็นการต่อสู้เพื่อเก็บ rank ขึ้นไปแล้วก็ได้เพชรด้วยตามนั้นอันนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่อยากจะ พี วี พี และคนที่ชอบชู้กันชู้กันนะครับอยากได้ ruby เข้าไปอันนี้ผมว่าก็ดีนะครับก็ลงไปไม่ต้องเสียใจครับแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วก็หลักคือการเก็บนะครับเจ้าตัวนี้หรือว่าเรียกว่าเป็นอะไรเป็นขั้นไหมเออนะฮะอ่ะต่อมาครับเป็น World Raid นั่นเองครับอารมณ์ก็เหมือน เจ็ด บาปอีกแล้วอะครับหรือไม่ก็ง่ายๆก็เหมือนพวก Solo Leveling นะครับ Arise อะไรเงี้ยค่ายเกมเขาหรือไม่ก็เกมอื่นๆแหละที่เราเล่นกันมาเนาะหลักๆก็เป็น World Boss เลยแหละเออ World Boss อารมณ์ประมาณ เจ็ด บาปก็พวกนกพวกกวางพวกหมาพิการอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะครับอืมเนาะประมาณนั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นตัว Leonid Astria แล้วก็ Clarista นะครับปรากฏตัวมีโครงสร้างก็ตามนั้นแหละฮะอย่างที่บอกก็จะสามารถต่อสู้ได้นะครับแล้วก็ได้รับหินขัดเงาในดันพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยอารมณ์รูปหน้าบอสก็จะเป็นมานี่เลยเนี่ยบอสนกนกคุ้นๆไหม หน้าตานกคุ้นๆไหม <laughs> Seven Deadly Sin Grand Cross เอามาย้อมแมวนะครับประมาณนั้นอ่ะไอเนี่ยพี่สิงโตตรงนี้ก็เอามาย้อมแมวนิดนึงอ่ะช่างมันแต่คือมันเป็นเกมค่ายเดียวกันคือเดียวกันมันจะนะครับเอามาเหมือนเหมือนกันมันก็ไม่ผิดว่ะใช่ไหมเออนะฮะแต่ว่าคนที่เล่นมาทุกเกมของค่าย The Bubble น่าจะพอเห็นภาพนะครับแล้วก็แน่นอนครับข้างในเนี่ยจะมีการ drop อาวุธ drop item อะไรเหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ใช้กุญแจด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยรูปแบบการตีบอสหรือว่าตัวบอสที่โผล่มาให้เราเห็น เท่ไหม สุดท้ายปล่อย auto ก็ไม่ได้ดูอยู่ดี <laughs> โอเคเนาะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็จะเพิ่ม สี่ ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกด้วยเช่นกันนะครับ ก็หลักๆเลยนะฮะ เรื่องกิลนะฮะ เรื่องกิลเนี่ยจะเพิ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวก แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ทีมป้องกันแยกในสงครามกิลแล้วก็เข้าร่วมสงครามกลุ่มนักเดินทางนะครับ แล้วก็จะเป็นโหมดฝึกสอนนะครับโหมดฝึกหัดอะในการเล่นพวกโหมดกิลคุณอยากลองตัวละครหน่อยว่าเฮ้ยมันทำ damage ดีไหมเราต้องไปปั้นของอะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียธงเยอะนะครับแล้วก็สินค้าทองนะครับในร้านค้าด้วยเช่นกันเนาะก็คือมันจะเพิ่มของมากมายกว่านี้ก็คือเสียทองมากขึ้นนะครับแล้วก็ขยายจำนวน preset จาก สิบห้า เป็น สามสิบ ครับบันทึกอุปกรณ์ได้ในแต่ละคอนเทนต์ครับแล้วก็ยกเลิกนะครับการดำเนินอัตโนมัติแล้วก็ตรวจสอบจำนวนครั้งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการต่อสู้สองคอนเทนต์ มาแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้จะมาในอัปเดตหน้าหรือเปล่าที่ สามสิบ นี้นะครับก็แน่นอนครับจะมีการดำเนินผจญภัยแล้วก็ raid ซ้ำพร้อมกันได้ซึ่งปกติแล้วเราจะลง raid ได้ครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไปลง story ต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยบอกได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะแต่ก็เป็นคอนเทนต์ดาบสองคมสำหรับคนที่ยังคำนวณเรื่อง การใช้กุญแจต่อวันไม่เป็นหรือคนที่จะเป็นที่เรียกว่าไงดีอะต้องฟาร์มวันนี้ขาดทุนดีไหมครับพี่อะไรเงี้ยผมยังขาดทุนไหมครับวันหนึ่งคนใช้กุญแจเท่าไหร่ครับคนซื้อกล่องอะไรเนี่ยผมว่าคนประเภทนี้จะมาแน่นอนไม่ต้องกลัวอยู่แล้วผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะกลับมาพูดคุยกันอีกรอบแล้วกว่าเดิมถ้าคอนเทนต์นี้เข้ามาผมควรจะปันจัดสรรปันส่วนกุญแจยังไงดีครับควรลงอันนี้เท่าไหร่ยังไงดีครับอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันเหมือนเดิมเว้ยผมใช้คำว่ามันเหมือนเดิมคุณก็แค่ใช้กุญแจเท่ากันเหมือนเดิมแต่แค่ว่าคุณไม่ต้องไปอยู่หน้าจอบ่อยๆแล้วคุณไม่ต้องไปแบบ auto หรือว่าเปิดจอทิ้งในการที่จะลงอะไรดีอะลง story แล้วคุณต้องมาปล่อย auto raid อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะผมว่ามันใช้เหมือนเดิมนะครับก็แค่ว่าทำให้เราไม่ต้องอยู่หน้าจอมากยิ่งขึ้นง่ายๆก็คือเราจะได้เล่นเกมอื่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์รายเดือนซึ่งผมลองเข้าไปแล้วผม login ไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะเออนะครับเออตามนั้นผมเข้าไปแล้วผมตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมี costume มาแล้วนะฮะเป็น costume ระดับตำนานนะครับไอดอลยอนฮีนั่นเองครับโอเคไหมซึ่งใครที่กำลังรอ costume ของแทโอแบบเบิ่มๆคือลืออย่างเงี้ยคือผมอยากมองงี้แบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะครับก็คือกรณีที่คุณได้ใช้งานคุณซื้อเลยมันไม่เสียหายแต่ถ้าคุณแทบไม่ได้ใช้งานมันแล้วคุณเอามันไปแค่ฟาร์มเนี่ยคุณไม่ค่อยได้เห็นตัวละครน่ารักน่ารักหรือเบิ่มแล้วเนี่ยผมว่าไม่ต้องซื้อก็ได้แต่เหมือนเดิมฮะถ้าซื้อไปแล้วแล้วของข้างในมันสำคัญหรือคุณอยากจะเป็นสายสะสมอยู่แล้วก็ซื้อได้เลยเช่นกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ยอนฮีจะมาแล้วน่าจะมา สามสิบดีไหมไม่รู้นะครับอืมตามนั้นต้องรอดูว่าเป็นยังไงนะครับรอดูอัปเกรดอัปเดตพวกนี้แล้วกันใครที่ดองเพชรหรือว่าดอง ruby เอาไว้รอแทโอเนี่ยผมไม่แน่นะคุณอาจจะต้องกดยอนฮีไปก่อนก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะดูแอนิเมชันยอนฮีกันหน่อยครับ เป็นไงไอดอลยอนฮี <laughs> บอกเลยว่าน่ารัก cute ๆนะฮะ เออ ไม่รู้นะแต่ผมค่อนข้างชอบนะ โอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีปล่อยธีม โอ เอส ที นะครับ ที่เป็นแผ่นเสียงนะครับในหน้าด้วย ซึ่งก็สามารถซื้อได้นะครับ ตามนั้นแล้วก็เปิดเพลงแบบธีมน่ารักสดใส cute ๆแบบนี้ไปได้เช่นกันเนาะ แล้วก็กิจกรรมนะครับ เปิดครบรอบบริการครบครึ่งปีแล้วก็เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันเนาะ รวมถึงฮาโลวีนต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็รอดูนะครับการประกาศกิจกรรมหรือว่า patch note เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุปนะครับสารผู้พัฒนาคร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันนะว่ามีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าเกมไปรับเอมิเลียสี่ดาวบวกกล่องกุญแจ สิบ อันด้วยเช่นกันนะ อันว่าคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับสำหรับสารผู้พัฒนาของเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับรวมถึงอัปเดตคอนเทนต์ในอนาคตที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงเจอกันใน live stream หน้าในคลิปหน้านั่นเองครับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ